สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์มตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมา เปิดคลิป พี่ละพี่น้อง ท้ายตลาด จากน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศ พ่อค้านายฮ้อยทั้งหลาย เพิ่นกำลังเอางัว ขึ้นรถขึ้นลาล่ะพี่น้องท้ายรถกัน ซึ่งเพิ่นก็ได้ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เช้าพี่น้อง เพิ่นก็เอางัวขึ้นรถ ท้ายรถกัน แล้วก็มีบรรยากาศเพิ่นกำลัง ต่อรองกันดู นี่ครับพี่น้อง นายฮ้อย ซื้อกัน ไทบ้านก็มาซื้อหลายพี่น้องมื้อนี้ไทบ้านก็มาหลาย มาหาซื้องัวไปเลี้ยงพี่น้องเพราะว่างัวช่วงนี้มันถูก พี่น้อง
ไปกันนะไป
นี่ครับ
พ่อ 200 ไป
เป็นบรรยากาศ
เอา200นะเห็นป้าผมหัวตู้ บ่มีตัวใดยังว่าค่ายเฮ็ดนี่นะ
โอ้โหแล้ว
ขายว่า
แห้งจะเคลียร์เลยโอ้ย
นี่ครับเป็นบรรยากาศในห้อยเพิ่นซื้อกัน เพิ่นได้กำไรนิดๆน้อยๆเพิ่นก็เอาละพี่น้องตัวละ400 500ต่างคอกันพี่น้องต่างคอกันแบ่งกัน ไปเล็มพี่น้องนี่ครับมันกำลังถอยรถ ใส่กันพี่น้องแล้วก็สิท้าย เอางัวเด้อพี่น้องเด้อท้ายเอางัวขึ้นรถนี่ครับ นั่น เบิ่งบรรยากาศ ไปนำกันพี่น้อง นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ <coughs> อีกน้อยครับอีกน้อย ให้มันสวนรถ เฮ้ย นั่นว่าเรียบร้อยบัดนี้ ปลาเสี่ยวตัวหนึงก็ได้สองตัว <laughs> เป็นไงท่านอบตเสี่ยวง้อเพิ่นบอก มาต่อเอาเนี่ย งัวก็มีแต่ตัวอายุดีได้พี่น้องนี่งัวผู้อายุดีๆพี่น้องนี่
บักแดงตัวนี้เด็กบ่มากดิ
เอาไปเฮ็ ดเนื้อพี่น้องเอาไปเฮ็ดเนื้อบุญบั้งไฟเฮานี่พี่น้อง
เอาไปสามตัวเพียง
นั่นเห็นบ่
บักแดงนี่ยาวปานเราเป็นวาเนี่ย
รายละเท่าไหร่เพิ่นขาย
เป็นขายรายละหมื่นกว่า
หมื่นกว่าเนี่ย
มันบักดำเป็นขาย10,000
ราคาบ่แพงพี่น้องตัวละหมื่นหมื่นนิดๆตัวใหญ่เด้อพี่น้องตัวใหญ่ บักดำนี่ไป เอาไปคุ้มฝูงไอ้ ง้อไทกี้เนาะได้สบายเลยเนี่ย แต่ของว่ามาบ่มื้อนี้
บ่ได้มาวะ
เอาอยู่ถึงรถที่เห็นนี่ถึงรถ
รถไหนรถบ่ได้มา
เจ้ว่ามันรถเจ้าไหม
บ่ขี่รถเครื่อง
บักหกล้อใหญ่ไหมที่เห็นว่าอยู่สองสามตัวคือเอาบักใหญ่มาแท้นี่ซั่นดอก
บ่ได้มา
เออ สวัสดีครับ ว่าจังไดว่าจังได คุณพี่ เอางัวมาบ่มื้อเนี่ย งัวมาบ่ ขายแล้วติ เอาคือบ่ขายจงไว้หยัง <laughs> หาเจ้าของอยู่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่งัวเนี่ยมีแต่ตัวงามนี่พี่น้องเนี่ย ผู้ใดอยากได้งัวก็มาซื้อเอาเด้อพี่น้องนี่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 มาปล่อยกันเลยนี่โอ้นี่รถ ในห้อยยันตัวนี่
ครับห้อยยันนี่แหละครับ
โอ้ ห้อยยันเราเอางัวงามๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง
กูหัน
นะครับ คนกำลังมาจีบงัวเราเนี่ยเต็มพี่น้องนี่มีแต่
เอาตัวผู้ให้ตัวนี้เอาพอ
เราออกมามีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องนี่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 
มาเนี่ย เอาตัวผู้เอา
นี่ครับเป็นบรรยากาศกำลังต่อรองกันอยู่
กูหันเลยนะกูหน้านะ
นี่ครับ
ผู้เหลือตัวเดียวเนาะ เอาแถบกาแฟ ตั้งแล้วเอาไป เปลี่ยนกันเอาตัวใดก็เอานะ เอาตัวแดงนี่นะ ตัวแดงพันใหญ่เนี่ย
ตัวยืนอยู่ท้ายนี่เท่าไหร่พี่ราคา
21,500
นานพี่น้อง
มักตัวใด
งอตัวบักไง
ตัวข้างหน้านี่ตัวละหมื่นกว่านี่ครับ
งอสามตัวเต็มรถเนี่ยพี่น้องตัวบักไง
14,500
ราคาถึกๆราคาบ่แพง
ตัวข้างหน้า14,500
นั่น
สองตัวอัน29
นั่นพี่น้อง
ตัวนี้
เมารถพี่น้องเนี่ยเมาเลยเนี่ยงอถึกๆงอให้ยันเนี่ยถึก
ถึกแล้วงัวหอยยันน่ะ ถึก เอาให้รถมักตัวใดก็เอาตัวละหมื่นกว่านึงน่ะ นะ ไปทับเอาไอ้เอางัวถึงมาทับเอามันค่อยมาตรฐาน ไปถึงกับเขาตัว เจ้าไปถามเขาเขาก็บอกว่างัวม่านบ่เขาก็ว่าม่าน นั่นเจ้าไปเจ้าก็ที่งัวบ่ม่าน เออเสียผมรอด
ตำรวจบ้านพามาเบิงบรรยากาศการต่อรองกันพี่น้องมื้อนี้
มาเซิร์ฟเอา อย่าวางกัน
เป็น
มันบ่ม่านมันที่ว่าม่านก็ที่ว่าตัว
การซื้อขายในตลาดเฮานี่ล่ะพี่น้อง
เอองัวเซิร์ฟเอา ให้งัวจ้างเอา
แต่เขา
เนี่ย
แต่เขา
งัวงามๆพี่น้องตัวบักใหญ่
ม่านบ่ม่าน
น้ำไต้น้ำล่างก็ดีดีพี่น้องนี่ แต่ว่าราคามันคือถูกแท้พี่น้อง
ผมแก้วหนึ่งผมแก้วแม่
นี่ครับในห้อยเพิ่น
เอาไปขายหมดแล้ว
กำลังมาจีบหลายพี่น้องนี่
เอาไปขายหมดแล้ว
นี่ครับ
เอาไปขายหมดแล้วงัวบ้านบุงน่ะ
การ ต่อรองกันพี่น้องนี่
มีลูกจักตัวเราเสื้อบตีด อันนี้งัวสาว
เราเสื่องบ่ติดกันเอา ตัวอื่นไปเสื่องให้ยกคนไปเสื่องบ่ติด
อันนี้งัวสาวครับ ผมสินุดไห้ครับเอาผมสินุดไห้พ่อเอาหลายดอกเอาพ่อได้ซื้อค่า กินนี่ละ มันบ่เป็นหยังเอามาขึ้นผมเลย อ๋อมัน นี่มันเนี่ย
เบิ่งครับ นี่ นะครับบรรยากาศ
เอามือกล้วยนะ
นะครับ โอ้ย
โอ้ยเสีย500ต่อกันทุกที พี่เอาน่ะ ตัวละ4,500นะมัดไว้เรียกเขารถอะไร ต่อกันทุกที ครับผมนี่นะครับ
ยิ้ม
ครับต่อได้ครับ ต่อได้หดมือแรง ส่งหอดบ้านเขาลูกเบา มาได้ว่าบัตรบุ้งไปเอามาขายแล้ว ครับ4 เดือน ติด หัวที่ห้า คนนี้หัวสาว สาวซิงๆเลยละเนี่ยมีแต่ที่ไปทับไปเสือกเอาหัวมันจะหนองคัน ผู้หลวง ของแกเป็นมะเร็ง กูเป็นมะเร็งมาได้ของเขาเป็นมะเร็งลำไส้ป่วย ขายผมเลยเบิดนกเขาเอาว่านี่ยังกิน บอก พอไปเบิกกับบอกไปลูกพี่ไปเบิกกับบอกไป มันหกเด็กโลแปดโตครับพวก
การซื้องัวเนี่ยก็เบิ่งตำหนิมันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันตำหนิมีบ่ งัวตัวนี้สิมีนมติ่งอยู่หน่อยหนึงพี่น้องนมติ่งอยู่หน่อยหนึง แต่ว่า เบอร์ลึงก็หลายอยู่พี่น้องหนังก็หนา หนังก็หนาใส่ได้อยู่พี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ เพิ่นเอามาพี่น้องเอามาเป็นพ่วงๆพี่น้องเบิดแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ย เอามาบักหลายขายสิเบิดแล้วเนี่ยพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เอาสวัสดีพี่
เอาก็ดี เสื้อแม่มาเด็ก
ง้อ พี่จิเนี่ย
แม่น
ราคาเท่าไหร่เนี่ยคือตัวบักใหญ่เท่าเนี่ย
24,000
แม่มันทับได้เด้เนาะนี่เนาะ
ได้แล้ว
ที่2 ปีแล้วเนี่ยง้อเนี่ย
อืม
เบิ่งเขามัน ล่ะนี่ครับพี่น้องง้อราคา24,000ว่าซั่นละว่าน่ะห้อยเพชรละว่าเป็นง้อที่ว่าเอาไปคุ้มฝูงได้พี่น้องนี่ เอาไปคุ้มฝูงได้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็เอาไปทับเด้อเนี่ย
เท่าใดก็เพชรเจ้าละ
เอาไปคุ้มฝูงพี่น้อง
2,500
นี่ครับ ความสูงก็ประมาณ140บวกพี่น้องนี่หน้าตาก็ใส่ได้อยู่ โบดดีดีพี่น้องนี่ ครับ
โอ้ยสั่ง โอ้ยผมบ่ได้เรากูเบ้าอะไรทุก
โอ้เขาเราบอกดิ
น้อยกัน
ได้
บ่ได้
งัวไอ้หมวดรวยตัวน้อยกว่านี้อีกครับ
เอามันแม่นเอามันตัวน้อยยังว่าไทยอ่ะ
บ่บามันเท่านี้ละ
จะเอาน้ำ
ทับได้เสยนะมีลูกเสย
2,500แล้วแกให้500
ติดกันเสยเลยนะงัวน้อยๆทับกันนั่นหรอก
คุณ500บ่ขาย
อ่า
ว่ามันเราโค้งออกบ้านเราในแหงโคตรเด้ที่เราแบบนี้นะ ค่อยเราโค้ง
พี่เฮดบอกเบอร์โทรนะมีคนอยากได้
094
094
380
380
4875
4875นี่ก็เป็นเบอร์โทร ห้อยเพชรเพิ่นเด้อพี่น้องห้อยเพชรสีวังวังตะบุงพุ่นล่ะพี่น้องนี่ เพิ่นเอางัวผูมา ตัวบักใหญ่พี่น้องราคา20,000 กว่าบาท เป็นตาซื้อพี่น้องเนี่ยงัวมาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดนัดเฮานี่ล่ะตลาดนัดหมวดแซมหนองหินเฮานี่ล่ะพี่น้อง นะครับเป็นบรรยากาศ โง่หูก็มีด้วยนะพี่น้องนี่โง่หูเนี่ย งองามๆเนี่ยพี่น้องบ้าตัวบักใหญ่ นี่ครับเบิ้ง ตำรวจบ้านที่พามาเบิ้งบรรยากาศ การเอางัวขึ้นรถลงรถพี่น้องนี่ ครับ อันนี้เพิ่นก็ซื้อขายกันแล้วพี่น้องแล้วเพิ่นก็เสี่ยวงัวลงรถ แต่ว่างัวมันก็ ลงยากล่ะพี่น้องนี่ครับ
ตัวไปสวนอร่อยเด้อ เนี่ย มึงเสียดเนาะ
มึงจะเสียดมึงจะเสียด เสียดตัวละ500เนี่ยไขอยู่ ตายแล้วนะตายครับรถเออ
อืม
บอลฟาดหน้าที่ทั้งรถอ่ะ
อืม
เอา
จะดีนะมันเจ๊แต่ว่าได้10,000กว่าหน่อย
นี่แหละพี่น้องงัวบ่มีเขาเนี่ยมันเลยยากจังซี่ล่ะ เอาข้าว ใส่คอมันก็เลยแฮงมันหลายพี่น้อง มันบ่คืองัว ที่ว่ามีเขามันสิเฮ็ดจูงง่ายๆพี่น้องนี่เบิ่ง
เบียดนะให้เช้าเอ็ดนะให้ทุกคืนอร่อย
ครับ
หอยยันขายบอกให้ที่ขายแท้
งัวก็หลายหลายเพิ่นบอกงัวลงรถพี่น้อง
ให้สมมาสมควร
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศนำกัน
วันนี้จะได้วัวพวกต่อไปยัง
นี่ครับ
ที่ไปปล่อยที่มันมูมันเข้ากัน เข้านะ
งัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อ นี่ก็ ใหญ่ๆเลยพี่น้อง อย่างเงี้ยครับ นะครับพี่น้องป้ายรถเพิ่นเพชรบูรณ์ได้พี่น้อง เรียงกันใส่ลายอยู่นี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง เพิ่นเอางัวมาขายพี่น้อง นะครับเป็นบรรยากาศ ควายก็มีได้พี่น้องนี่ควาย ครับควายเลี้ยง พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ เป็นบรรยากาศงัว เอา ขังไว้ในคอกพี่น้อง มีพ่อค้ามาซื้อเพิ่นก็เอาจูงออกมาให้กันเบิ่งพี่น้องนี่ นี่ก็เป็นห้อย หางัวเต็มคอกขายเบิดแล้วติพี่ เมื่อคืนนี่คือเห็นเอามาลงไว้ตั้งเต็มคอกปีลี่ ขายเบิดแล้วได้ขายตัวแล้ว
ขายทั้งขายทั้งซื้อได้ขายไปห้าสี่ห้าตัว
ได้ห้าหกตัว สี่ห้าตัวท่านเพิ่นว่าพี่น้องเมื่อคืนนี่ผมมาเบิ่งอยู่เนี่ย ผมเลาะแอบๆมาเบิ่งอยู่เต็มคอกอยู่งัวเพิ่นน่ะ ตอนผมมาไทยนี่เบิดแล้วนี่พี่น้องใกล้ที่เบิดแล้ว งัวขายดีงัวผูน้อยครับงัวผูน้อยเป็นงัวเนื้อพี่น้องเอาไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮ็ดบุญบั้งไฟ นี่ครับบรรยากาศในห้อยเพิ่นกำลัง ต่อรองกัน มื้อนี้คนหลายเป็นพิเศษพี่น้อง ในห้อยก็หลาย การซื้อขายกันก็ เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าๆพุ่นพี่น้องตั้งแต่ตี 4ตี 5พุ่นพี่น้อง เพิ่นนั่นคือสีงามดีแท้เลยเนาะ บดดีจัง ไข่หำกะงามหมดเนาะ ตรงเลงนี่ดี จัดดีจัง นี่ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามมื้อนี้ก็ ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ร่ำให้รวยถูกหวยสุผู้สุคนถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เงินทองอังถงคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ เขาเงาเป็นตาย่านแท้
อยู่ดีปลูกใส่หญ้าสองต้นมันก็อยู่
สุกไหม